ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวัน จันทร์ที่ 28 ตุลาคม 67 นะครับ จะพามา <coughs> เพื่อนสมาชิกมาอัปเดตทุเรียน 4 เดือนนะครับ หมดเดือนนี้เป็นเดือนที่ 4 นะครับ ก็ 1 ฤดูกาลผมปลูกช่วงฤดูฝนนะครับ 4 เดือน ก็ เพิ่งเอาถุงดำออกไปนะครับเพิ่งเอาถุงดำออกไปในของกบนะครับ กองกบสุวรรณ <coughs> ต้นนี้เป็นเม็ดในยปลางนะครับ ผมจะเอาพันธุ์พื้นเมืองมาปลูกด้วยกันนะครับเม็ดในยปลาง เพราะว่าชื่อถุงมันจะอยู่ในถุงนี้ เม็ดในยปลาง นี่ครับ นี่เม็ดในยปลางมีชื่อติดอยู่ครับ เป็นเม็ดในยปลาง ผมไม่ทิ้งถุงกลัวว่าจะจำไม่ได้นะครับ เป็นเม็ดในยปลาง แล้วก็กำลังถอดยอดใบอ่อนออกพอดี นี่เป็นรอบใบที่สองนะครับ ใบที่สองที่มาอยู่นะครับ ก็คือ2 เดือนต่อ1รอบใบนะครับพอใบเขาแก่นะครับ เขาก็ถอด รอบใบออกมาอีกนะครับ ใบที่มาจากเขานะครับร่วงไปแล้วใบแก่นะครับนี่ใบที่มาจากเขานะครับ พอถอดไปรอบที่สองนะครับนี่รอบที่หนึ่ง ตัวนี้เริ่มแตกขยับออกมาอีกนะครับเริ่มแตกขยับออกมาอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมือง นะครับ พันธุ์พื้นเมืองผมก็เลยเอามาปลูกใกล้ๆกันห่าง1 เมตรนะครับ กับต้นนี้ ใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใบ กบเม็ดในยายปลางนี้จะเป็นทุเรียนที่อร่อยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ของนี้ใบเล็กนะครับ ใบเก่านะครับ เราเอามาขยับใบใหญ่กว่าเดิม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นี่ใบเก่าเขา ใบมานี่ใบเล็ก เราก็มาทำยอดใบใหม่ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ ส่วนในเรื่องของตระกูลกบนะครับ ก็ใบก็ชูชัน เว้นน้ำ2 วัน 3 วันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่3เห็นไหมครับนี่มีแมงอันนี้ซ่อนอยู่ แมงอีนุนนะครับ มันรอมากินใบนะครับ แมงอีนุนเนี่ยมันแอบอยู่นะครับ มันแอบอยู่ใบมันซ่อนอยู่นะครับ แต่ผมฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดยาไป2 วันแล้วนะครับ ก็รอยกินก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ มัน เนี่ยพอ นี่ก็มีนะครับนี่พอผมเห็นใบนี้แล้วผมเลยฉีดนะครับ แต่อันอื่นก็ถือว่าโอเคอยู่สะอาด ใบชูชันตอนเช้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เป็นพันธุ์พื้นเมือง2ต้นนี้นะครับ ถ้า ได้ผลผลิตนี้ถือว่าคุ้มนะครับ โดยเฉพาะเม็ดในยาปลาง ก็ถือว่าหายากนะครับ แล้วก็อร่อยเม็ดลีบ เนื้อเหลืองนวล เนื้อเป็นครีม ส่วนในเรื่องของตระกูลกบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตระกูลกบไม่ว่าจะกบอะไรนะครับ กบชายน้ำกบสุวรรณกบพิกุล กบตาเท่ากบตาขำถือว่าอร่อยที่สุดนะครับ เป็นทุเรียนเมืองนนท์ก็เลยมาปลูกใต้ต้น กระท้อนนะครับนี่ใบกระท้อนคุมก็บางทีก็ มาดูตอน สายๆถ้าแสงแดดส่องไม่ถึงก็มาลิกิ่งออกนะครับพอให้เป็นร่มเงาในช่วงของมีนาเมษาก่อนนะครับแต่ก็เขาก็ชอบร่มอยู่นะครับเพราะว่ายังเล็กอยู่แต่ถ้ามันสังเกตอาการมันสูงชะลูดหรือว่ามัน ดูแล้วมันไม่โอเคนะครับก็ค่อย เอาพวกกิ่งพวกนี้ออกนะครับเพื่อเปิดช่องทางลมให้เขา แต่ในส่วนที่เม็ดในเย็บปลางนะครับยอดเขาไม่มีปัญหาอยู่ในกระถางไม่ขาดแต่พอตัวนี้นะครับเกิดการขาดธาตุนะครับธาตุแมกนีเซียมนะครับ นี่เกิด ตรงเส้นกลางใบมันจะสีเขียวๆแต่ช่องว่างระหว่างใบอย่างนี้นะครับมันเป็นสีเหลืองเหลืองซีดนะครับ ขาดจุลธาตุนะครับ ผมก็ใส่จุลธาตุไปบ้างแต่ว่าต้นนี้ไม่หายนะครับเนื่องจากระบบรากเขาด้วยนะครับโคกดินเหมือนกันแต่ขาดนะครับแต่ขาดถ้าขาดอย่างนี้สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือในเรื่องของไฮแม็กบีนะครับเอาไฮแม็กบีที่มีแคลเซียม มีแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันครับไฮแม็กบี ถ้าจำไม่ผิดก็กิโลละ40 บาทนะครับก็มาใส่นะครับใส่ทางดินนะครับใส่ทางดินส่วนในเรื่องของ ทางใบเนี่ยมันจะเป็นพวกจุลธาตุก็ฉีดนะครับที่เป็นจุลธาตุที่เป็น อาหารรองเสริมนะครับที่มันมีพวกธาตุเหล็กพวกซิงค์สังกะสีอยู่ด้วยนะครับพวกคีเลตนะครับก็ฉีดได้นะครับ ก็ปล่อยนะครับก็ถือว่าใบมันโอเคอยู่เพียงแต่มันขาดแสดงอาการขาดเราก็เสริมตามทางดินแล้วก็ฉีดอาหารรองเสริมทางใบเอานะครับก็ประมาณนี้ ก็อีกต้นหนึ่งเป็นอีกต้นหนึ่งไม่เป็นนะครับก็แปลกอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนนี้นะครับเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่อาการโดยสภาพกิ่งก้านใบก็ชูชันอยู่นะครับตอนนี้ก็1 โมงเช้านะครับ ผมก็เลยได้สิ่งที่เสริมนะครับผมเอาดินมาเสริมโคกนะครับแล้วก็เอาใบไม้คลุม แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนะครับเป็นขี้เถ้าถ่าน ผมซื้อมากระสอบละ30 บาทนะครับไปซื้อตรงที่เขาเผาถ่านนะครับขอซื้อมาเอามาไว้ตั้ง 2-3 ปีแล้วครับเหลือมันเหลือผมก็เลยเอามา ใส่นะครับพวกความเป็นกรด น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำฝนด้วยโดนอะไรด้วยนะครับมันก็เหลือเฉพาะขี้เถ้าถ่านนี่แหละนะครับก็เลยเอามาโรยบางๆนะครับโรยใส่โคนเลยครับนี่ถึงโคนเลย นะครับถึงโคนเลย ก็เพื่อรักษาหน้าดินด้วยความชื้นด้วยให้ธาตุซิลิก้าซิลิคอนด้วยนะครับแล้วก็ธาตุโพแทสเซียมด้วยนะครับใส่โพแทสเซียมเพราะว่าพวกขี้เถ้าถ่านมันจะมีธาตุโพแทสเซียมเป็นตัวหลักนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับก็อีกถุงหนึ่ง นี่ปุ๋ยหมักนะครับหมักไว้1เดือนแล้วผมจะให้มันครบ3เดือนค่อยมาโรยรอบๆนะครับบริเวณที่กิ่งที่ดินใหม่ที่ผมเอามาใส่ครับมันเป็นดินใหม่นะครับ ดินที่ผมเอามาใส่นะครับผมเอาปุ้งกีมาเรียงก็มันยังไม่มีปุ๋ยเท่าไหร่ ก็อาศัยนั่นแหละครับที่ถุงปุ๋ยที่เตรียมไว้นะครับก็หมักด้วยขี้วัว2กระสอบผสมกับขี้ไก่แกบ1กระสอบ คลุกเข้ากันแล้วก็ใบก้ามปู1กระสอบ ผสม1เดือนแล้วก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อที่จะโรยนอกทรงพุ่มนะครับให้ทุเรียนครบ5เดือนก่อนนะครับ รากมันมาถึงทรงพุ่มมาถึงประมาณนี้แล้วพอมากินดินตรงนี้เราก็ใส่รอนะครับก็ประมาณนี้เตรียมดินไว้ให้เขานะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็จะโรยประมาณดินใหม่นี่แหละครับที่เอาดินใหม่เข้ามาเพราะดินใหม่เราไม่แน่ใจว่ามีธาตุอาหารหรือไม่นะครับก็จะมาเสริมเติม <coughs> 4 เดือน1ฤดูทำครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของดินปุ๋ยหมัก1ฤดูผมทำ1ครั้ง3ฤดูก็3ครั้งนะครับ <coughs> หมดฤดูฝน <coughs> ก็ใส่ปุ๋ยหมัก หมดฤดูหนาวนะครับก็ใส่ปุ๋ยหมักหมดฤดู ร้อนนะครับพฤษภาคมหรือมิถุนายนนะครับช่วงที่ฤดูฝนจะมาผมก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง3รอบครับ1ปีนะครับแต่ก็ใส่ ออกมาขยับออกมาเรื่อยๆครับออกมาเรื่อยๆนะครับเสริมโคกด้วยขยับออกมาด้วยประมาณนี้ก็อาการของทุเรียนถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับตอนในเช้าได้รับแสงแดดสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับแสงแดดส่องถึงนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ <coughs> มาดูต้นอีกโคกหนึ่งครับ <coughs> ต้นนี้ยังขาดน้ำนะครับผมสังเกตดูน้ำมันไม่ถึง น้ำมันเป็นหัวงูเห่ามันโดนเข้าเข่งอย่างเดียวแต่ตัวนี้2หัวแล้วครับ คงจะเปลี่ยนเป็นหัว เบี่ยงแล้วล่ะนะครับ รากก็ยังไม่ขยับเท่าไหร่ไม่ขยับนะครับมันน้ำไม่ได้ครับตรงนี้ มันยังอยู่ในถุงพวกนี้อยู่นะครับมันโดนนิดหน่อย นะครับ แต่ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ซื้อต้นแก่มาปลูกนะครับ ซื้อต้นแก่มาปลูกอันนี้ก็ยอดเดินแล้วนะครับเดินแล้วเป็นใบอ่อนก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ปลูกได้พร้อม4เดือนตัวนี้4เดือนนะครับตัวนี้1เดือน ตัวนี้2เดือนผมจะปลูกคนละครั้งนะครับก็ทั้ง 2-3 เดือนนี้นะครับ ผมชอบปลูกนะครับชอบปลูกแล้วก็ชอบทำการทดลองนะครับห่างกันแค่ เมตรไม่ถึงเมตรด้วย80เซนนะครับ ก็ สังเกตอาการใบสังเกตอาการ แตกยอดนะครับมีทั้งพันธุ์พื้นเมืองมีทั้งหมอนทองต้นใหญ่หมอนทองนะครับ ต้นนี้ไม่ใช่หมอนทองนะครับ น่าจะเป็นน้ำดำตัวนี้น่าจะเป็น หลงลับแลนะครับใบลายๆครับใบลายๆนี่หลงลับแล ครับใบลายๆเป็นหลงลับแลผมจะปลูกรวมๆกันเพื่อทำการทดลองเพื่อทำการสังเกตลองปุ๋ยลองยาลอง อะไรต่างๆนะครับเป็นประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นโอชีนะครับใบใหญ่อยู่ ก็กำลังจะแทงยอดขึ้นมาอีกนะครับ ก็ถือว่าโอเคในระบบ น้ำนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่มันยังไม่ถึง ก็เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยง แต่ตัวนี้ก็ ยังเป็นหัวงูเห่าอยู่ ก็คงจะเปลี่ยนไปพร้อม ๆ กันนะครับ หัวงูเห่าสามหัว จ่อเลยนะครับจ่อที่โคนนะครับ นี่ประมาณนี้ดูใบตอนเช้านะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เว้นน้ำมา2 วันแล้วนะครับ ถ้าจะลดก็ยังไม่ลดนะครับ เนื่องจากว่าสังเกตดูดินนะครับ สังเกตดูดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ สังเกตดินยังมีความชื้นอยู่ถ้างี้โชยอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องลด ถึง 20 นาทีนะครับ โชยสัก 5 นาที 10 นาทีพอนะครับ พอให้หน้าดินมันไม่แห้งนะครับ เนี่ยหน้าดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ เพื่อนสมาชิกตรงนี้มีความชื้นอยู่ ครับพอลงไปปุ๊บมันจะมีความชื้น แต่ตรงนี้มันแห้งอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้เริ่มหมาดๆแห้งๆแต่พอลึกลงไปมันยังเปียกชื้น มันมีความชื้นนะครับ ถ้างี้ให้โชยน้ำอย่างเดียวนะครับ สัก 10 นาที เอาแค่ดินพวกนี้เปียกพอนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันยังมีความชื้นอยู่นะครับ นั่นคือวิธีการลดน้ำเราสังเกตเวลาลดแล้วก็อย่างสมมุติว่าเอ๊ะดินตรงนี้เรามองเห็นเราเอาตัวนี้เป็นบรรทัดฐาน ว่าเอ้ยหน้าดินมันแห้ง แล้วก็มีความหมาดด้วย มีความชื้นลึกๆลงไป มีความชื้นลึกหนึ่งคืบมีความชื้น ขยับขึ้นมาหมาด แล้วบนสุดออกแห้งๆขาวๆอย่างนี้นะครับเราก็ ยิงสปริงเกอร์นะครับ ดึงเบรกเกอร์ขึ้นมันก็เราก็มายืนดู แล้วก็เอานาฬิกามาจับดูสัก5 นาทีเปียกไหม แล้วที่ขาวๆมันหาย แล้วที่มันมีหมาดๆมันก็เริ่มชื้นเริ่มแฉะอย่างเงี้ย5 นาทีพอเขาเรียกว่าโชยนะครับ หรือจะให้มากกว่านั้นถ้ามันมีความชื้นอยู่ ผมจะลดไม่เกิน 10 นาทีนะครับ โชยวันเว้นวันนะครับ วันเว้นวัน เพราะว่าหนึ่งของผมมันไม่ได้อยู่ในที่โล่งนะครับ มันก็เลยจะบอกกันไม่ได้ว่า เอ๊ะวันหนึ่งลดกี่นาทีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสวนของผมมันรักษาความชื้นด้วยต้นไม้นะครับ แสงแดดมันส่องไม่ถึงความชื้นความดินเปียกมันยังมีอยู่ มันไม่แห้ง แต่ถ้าสวนท่านใดไม่มีต้นไม้เลยโล่งๆอยู่กลางแจ้งนะครับ ดินมันอาจจะแห้งมากกว่านี้ แล้วก็ลงความแห้งจะลึกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะขยับเป็น 15 นาที 20 นาที มันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกัน แต่ถ้าเป็นดินทรายก็ต้อง 20 30 นาที ถ้าเป็นดินทรายมันแห้งเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวก็ 10 นาทีก็พอ เพราะมันอมความชื้น ข้างหน้ามันแห้งแต่ข้างล่างมันจะชื้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันต้องดูที่หน้าดินอย่างเดียวนะครับ ดูที่สวนของแต่ละท่านนะครับ มันบอกกันไม่ได้นะครับ ก็ชัวร์ที่สุดก็เอาเสียมขุดดูนะครับ ถ้ามันมีความชื้น พอยกมาปั้นๆถ้ามันเกาะยังเหนียวเกาะติดกันแสดงว่ามีความชื้นอยู่แค่นั้นเอง แล้วก็ยิงข้างบนแค่ 10 นาที 15 นาทีก็พอโชยน้ำถ้าขยันโชยก็โชยทุกวัน 10 นาทีทุกวัน แต่ถ้าขี้เกียจหรือเปลืองน้ำเปลืองไฟก็โชยแค่วันเว้นวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละท่าน แล้วก็ดูที่การวันเวลาว่าใครมีเวลามากน้อยแค่ไหนแบบไหนอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขาดน้ำ3-4 วันไม่ตายครับทุเรียนไม่ตายครับไม่ตาย ขาดน้ำ3-4 วันไม่ตายครับ เพราะมันมีอาหารในต้น แล้วก็มีความชื้นอยู่ในดินลึกๆอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องวิตกในเรื่องน้ำนะครับ ก็ถ้า มีความเป็นห่วงก็วันเว้นวันโชย 10 นาทีก็ถือว่าโอเค ถ้าเป็นดินทรายก็ขยับขึ้นเป็น 15-20 นาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ดูที่สภาพดินถ้าอยู่กลางแจ้งก็ 20 บวกนะครับ 20 บวก ถ้าเป็นดินทรายนะครับ แต่ถ้าอยู่ในร่มๆอย่างของผมเนี่ย5 นาที 10 นาทีถือว่าเปียกแล้วนะครับ เปียกแล้ว เพราะว่ามันรักษาความชื้นภายในดินได้เยอะได้นานด้วยนะครับ ผมเคยสังเกตดูเนี่ยวันนี้ 2 วันแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้โชยน้ำไม่ได้ลดนะครับ2 วันก็แค่แห้งตรงผิวดินแค่นั้นเอง แต่พอเอานิ้วจิ้มลงไป 1 ข้อนิ้วมือเนี่ยมันยังเปียกอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คงจะฝากติดตาม ท้ายสวนของทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเม็ดในเยปรางกับตระกูลกกเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ